เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับกับ The kindeman Remedy นะฮะไปวันนี้ต่อกันที่ Day 15 ด้วยกัน แหมค้างอีกแล้วไอเกมวีฮู้มาในที่สุดก็ได้นาที แม่ แต่ทุกครั้งเลยนะเนี่ย ใครเข้าประตูเข้ามาเอ่ย เฮ้ยใครอ่ะคุณหมอคายดิเมนนะครับขอโทษนะครับเอ้ย ไม่ใช่สิสวัสดีนะครับผมคือดร.โอลิเวอร์วิลเลียมคุณไม่รู้จักผมหรอกแต่ว่าผมน่ะได้อ่านงานตีพิมพ์ของคุณล่าสุดแล้วผมเนี่ยเป็น big fan ของคุณเลยนะผมดีใจนะที่ได้ยินแบบนั้นแต่ว่านี่มันไม่ใช่ที่สาธารณะนะคุณวิลเลียมแล้วก็ผมต้องรู้ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่กันแน่ โอ้มันไม่มีอะไรแปลกหรือว่าผิดกฎหมายแน่นอนผม confirm พ่อของผมอ่ะเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณนอร์ตันนะแล้วก็เมื่อผมได้ยินแบบนั้น เมื่อผมได้ยินว่าคุณทำงานที่นี่ผมก็เลยขอร้องคุณนอร์ตันนะครับให้ผมมาเจอกับคุณ โอเคไม่อยากเจอเราไปทำไมวะเนี่ยฮะ โอเคโอกาสที่จะเปลี่ยนโลก เบียวอีกคนปะเนี่ยขอบคุณนะครับคุณวิลเลียมผมดีใจมากที่มีคนเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะทำนะครับแต่ว่างานของผมเนี่ยมันจะสายแล้วนะ ต้องไปแล้วแน่นอนครับ ยินดีที่ได้เจอนะครับ ถ้ามีโอกาสเราก็จะได้เจอกันอีกใช่ไหม <laughs> ยื่นอะไรมาเนี่ยอะไรเนี่ยให้เซ็นเหรอโอ้โห เอาวะ เซ็นให้หน่อยดิ อ่ะหยิบมา ทำอะไรอ่ะ เรียบร้อยแล้วไอ้หนู <laughs> มีแฟนคลับด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ถ้าฉันมีเวลาแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะ <laughs> ไอ้หนูนี่ ก็มีสมองเหมือนกันนี่หว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> คืออะไรวะไม่เข้าใจอ่ะปรุงยาต่อ2อ๋อมีการอัปเดตแผ่นใหม่แล้วก็ปรับที่วางของผมว่า <laughs> ทำไมที่วางของมันแปลกๆวะย้ายมาใกล้กันเฉยเลยฮะ มันมี การปรับเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหน่อยดูมาดูทางขวานะโอเคก็ยังมีอยู่นะครับได้อยู่เฮ้ยเสียงเปิดประตูโอ้โหมีคนมาดิฟอีกแล้ว วันนี้ เดี๋ยวก็เอาซัดให้แตกเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ซาเวเกินวันนี้ ก็ดูแข็งแรงดีนะอ่ะงั้นก็ดิฟแบบธรรมดาไปแล้วกันพอดิฟเสร็จแล้วก็กลับมารับยานะครับแล้วก็มายืนหล่อๆอยู่ตรงนี้ไอ้หมอให้แม่ชีถือยาไว้ก่อนนะครับวันนี้เราจะส่งคนไปยมบาลไปวาง นี่แหละมีพิษหนึ่งอัน ไอ้สองไอ้คนเนี้ยเดินมาท่าทางป่วยๆเนี่ย ไม่รู้สำออยหรือละครแต่เองตายแน่ อุ้ยคนมาเยอะเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์แบบแบ่งเวลาไปดิฟผิวนิดนึง แต่ว่าก็เหมือนจะไม่ทันเอามาเพิ่มอีกคนนึง ปล่อยไปฮะคนนี้ คนดิฟผิวนี่ หาเหยื่อเป็นเหยื่อง่ายนะคนดิฟผิวอะเพราะว่าเราเลือกได้ มันแบ่งหลายช่องแต่ว่าเป็นยาเนี่ยมันต้องแบบคนล่าสุดเนี้ย ก็จะ ยากหน่อยเวลาเข้ามาต่อกันนี้มัน ถ้ามาทีละคนมันยังโอเคไงแต่มาที่แบบ 3-4 คนเงี้ยเลือกเหยื่อยาก เราต้องมีวิธีการเลือกเหยื่อนิดนึง วันนี้ไม่มีใครมาให้ฉีดยาเลยหรือไง ไปไหนกันหมดเนี่ย น่าจะมาให้ฉีดยาได้แล้วนะ จะได้เตรียมเหยื่อรายต่อไป
Faster than a heartbeat.
แต่ดันไม่มาซะงั้นโถ่เอ้ย หรือว่ามาแล้วหรือหมดเวลาไปแล้วไม่น่านะไม่ผ่านตาเลย อะไรครับเนี่ย ทำไมคนไข้ไม่มาเฮ้ยมาแล้วนี่หว่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่คุณผู้ชม โอ้โหนี่มาละเจอเลย โอเครีบมาให้ยาแล้วก็เดี๋ยวรีบกลับมาทำงานดีกว่า ก็ mark เขาไว้ mark เขาไว้ก่อนโอเคจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ เฮ้ยไม่ได้ ต้องมาหยิบอันนี้ก่อนโอเคได้อยู่นะครับแล้วก็มาแม่ชีมา dip ผิวสักหน่อยปะ
To my sacred duty.
มีคนมา dip ผิวเยอะเหมือนกันทัน <laughs> ทันปะเนี่ยโอ้โหมัวแต่ดูยาดิโอ้โห ยาไม่โอ้โหไม่ทันนะคนไข้ไปซะแล้วโอเคไม่เป็นไรวางไว้ก่อน ถือว่าพลาดไปนะไม่ต้องถืออ่ะมันพลาดอยู่แล้วนะ ไอ้หมอหยิบยาไปใส่ช่องแล้วกลับมาปรุงยาเหมือนเดิมโอ้โห เขาเรียกว่าพาลวันไม่ว่ากันเลยทีเดียว มาแล้วมีคนป่วยมาหนึ่งคนแต่เลือกเหยื่อไม่ได้อะดิ โอ้โห เองสภาพนั้นก็น่าจะปล่อยให้ตายได้แล้วนะแต่ไม่ เฮ้ย มันแบบเลือกเม็ดเอาเม็ดนี้มีพิษอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วกินทีก็กินหมดกระบอกเลย <laughs> ไป ออกไปได้แล้วโอเคปรุงเร็วขึ้นกว่าเดิมปะเนี่ย ไม่แน่ใจ แต่อาจจะใช่ แล้วก็จะหมดวันแล้วด้วย ฉีดยาให้แล้วเรียบร้อย ปรุงยาโอเคปรุงยาเตรียมไว้ นี่แหละสุดยอดแล้วหมดวันพอดีจังหวะนี้ เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย ไม่เหลือแล้วดิ เร็ว หมดวันอ๋อรอคนไข้กลับเหรอ คนไข้กลับแล้วครับปึ๊บ โอเคจบวันพอดี <laughs> แล้วก็ พลาดไปหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ยาเรียบร้อยแล้วโอเคมี cutscene อีกอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ มันโดนแทงมาหมอ โอเค อะไรอ่ะแล้วทำไมหมอมันปากแจ๋วงี้วะก็รู้แล้วแค่เห็นก็รู้แล้วว่าโดนแทงอ่ะ โอเค ถ้างั้นผมไปแล้วนะ ใครนะโดนแทงอ่ะ อุ้ย พ่อหนุ่มผมยาว ตัวทดลองใหม่ปะวะ อ้าวลุกขึ้นมาคุยเฉยเลยอะไรเนี่ย คุณจะทำอะไรไปก็ได้นะระหว่างที่เราคุยกันอ่ะไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดไหลหรอกนะแต่มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ใช่สิผมคือแจ็คนะแจ็คเองลินผู้คนบอกว่าคุณจะช่วยผมหนีออกไปอ่ะ เอ้ยคนนี้เหรอที่ลอนดี้ บอกจะให้ปล่อยอ่ะเราไม่ใช่คนที่เราปล่อยไปแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ้าวเวรกรรมโอ้โหเอ้ยไอเราก็ไม่ได้ดูตอนที่เราเอายาไปให้ด้วยดิแบบไม่ได้สังเกตอ่ะ โอเคก็มันจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะก่อนที่ประหารอ่ะเฮ้ยผมนี่ยอมโดนเสียบเลยนะเพื่อที่จะมาที่เนี่ยแล้วคุณอยากจะเห็นแผนของเรามันเหลวเปลวปะล่ะเอ้ยผมไม่สนใจหรอกนะเกี่ยวกับแผนนั่นน่ะเอาให้มัน work ก็แล้วกันโอเค ขอให้มันออกไปได้พอได้จัดไป อะไรอะ เฮ้ยปิ๊ปปี้ <laughs> เฮ้ปิ๊ปปี้เห็นไหมพวกเราเป็นนักโทษพวกเราดูแลกันแล้วก็พวกคนเลวก็ดูแลเธอเหมือนกันนะเพราะว่าพวกเขารู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้น อะไรเนี่ยคุยกับหนูเหรอ แต่ว่าผมคงจะต้องไปแล้วล่ะไม่ว่าจะรอดชีวิตหรือเปล่าผมอยากให้คุณดูแลเอาเจ้าหนูนี่นะโอเค จะเอาหนูให้เราดูแลเนี่ยนะไอ้เหี้ยแล้วปิ๊ปปี้นั่งลงแล้วก็เต้นแล้วก็แกล้งตาย สั่งหนูได้ด้วยวะ เฮ้ยหนูสามารถแกล้งตายได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะรับดูแลมันให้โอเค ได้ โอเคสวย ยังไงอะ ผมจำได้ว่าคุณเคยบอกผมว่าคุณชอบหนูนี่นะ มันดูน่ารักดีเพราะฉะนั้นนี่ผมขอแนะนำสิ่งนี้ปิ๊ปปี้เอา <laughs> ปิ๊ปปี้หายไปไหนอะ ไม่ปิ๊ปปี้เอานี่ไง นี่ไงโอ้ขอโทษนะครับผมอยากจะเซอร์ไพรส์คุณสักหน่อย <laughs> ปิ๊ปปี้วิ่งไปนั้นเฉยเลยเฮ้ยไม่ชีเดินแปลกๆนะเราเนี่ย <laughs> โอ้ยนั่นมันดูน่ารักมากเลยนะสิ่งที่คุณทำอ่ะไม่ต้องห่วงโอเคเดี๋ยว จะ เดี๋ยวสานต่อเองโอเค เดี๋ยวไปเอาหนูคืนมาเองแล้วกันได้จัดไป อะไรอ่ะจีบแม่ชีเฉยเลย โอ้ มา ต่องานเลย จดจดจดแล้วก็เอาศพไปทิ้งหลังจากนั้นเราก็มาโทรศัพท์กันสักหน่อยนะ หลังจากโทรศัพท์เสร็จปุ๊บก็ทำกิจวัตรประจำวัน ต่อไปเรื่อยๆไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรละวันนี้ ดูสิว่าเราจะมาเคลียร์ศพได้หมดหรือเปล่า มาวันนี้เรามาคุยกับเพอร์ซี่แจ็คสันซะหน่อย นะ ก็ได้ข่าวว่าภาคใหม่ใกล้ออกแล้วใช่ไหมเพอร์ซี่มาขอฟัง spoil หน่อยดิ โอ้โหมาเป็นกวีอีกแล้วไม่รู้จะแปลว่าไงเลย ไฟลุกโหมด้วย ฤดูใบไม้ผลินะ แล้วก็ คิรินมาเพื่ออวยพรให้กับแผ่นดินนะครับแล้วก็ วิญญาณแห่งชีวิต ธรรมชาติราชาแห่งธรรมชาติ พืชพันธุ์และไม้กำลัง รอที่จะ ได้รับอะไรสักอย่างรับคำสั่งอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่มันพูดเป็นกรอะ <laughs> ยกย่องให้กับ กีบเท้าบนพื้นโลกเหรอ แล้วก็ยกย่องให้กับ สัตว์อสูรที่เกิดใหม่ อะไรเนี่ย นายนี่มีอารมณ์สุนทรีทุกวันเลยนะเนี่ย <laughs> ฉันน่าจะเอาการ์ตูนตลกให้นายไอ้หนูฉันบอกแกแล้วแกจะต้องถูกสังหารโดยคนโง่แล้วก็เทพเจ้าจะตอบแทนแกด้วยน้ำตาที่ไหลเป็นสายเลือด นะเพอร์ซี่ก็คงงั้นแหละแล้วดูทำปาก <laughs> ดูดำหน้านี่หมอ เอาอุ้ยเต็มพอดีว่ะโอเคสวยเลย เดี๋ยวมาเก็บน้ำยากันเก็บน้ำยาเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่กระเป๋า แล้วก็มาเคลียร์ศพต่อไม่รู้วันนี้จะทันหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเป็นหมอที่ไม่ได้ฆ่าไม่เลือกซะด้วยสิพอดีว่าเราเลือกเหยื่อนะฮะอย่างมีศิลปะอย่างแนบเนียนที่สุดประมาณนั้นเลยทีเดียว <laughs> เราไม่ได้เล่นแบบบ้าคลั่งไงฆ่าทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะฆ่าทุกคนไปแล้วมันจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมเล่นตามแบบ ปล่อยตามธรรมชาติแล้วกันนะ เรียกว่าไงดีเรียกว่าปล่อยตามธรรมชาติได้หรือเปล่าวะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ก็อีกนิดเดียวก็จบวันละเดี๋ยวเรามาดูสรุปรายงานประจำวันดีกว่า มาดูสรุปกันครับวันนี้ก็มี report เพิ่มเป็น32นะส่วน report หลักก็ยัง 4/20 อยู่เลยโอเคแล้วก็ส่วนการเตรียมกันตายก็เรียบร้อยแล้วนะรับรองเลยว่าวันนี้นี่ไม่พลาดเหมือนวันก่อน <laughs> วันก่อนที่พลาดไปตั้ง2รอบแม่
It carries my signature.
นะโอ เค ทำงานอะไรล่ะทำยาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่เหลือก็แค่เติมลงไปแล้วก็ทำเพิ่มอีกเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะวันนี้เตรียมการอาหารเดี๋ยวก็เก็บยาเอาไปใส่อะไรให้เรียบร้อยหวังว่าวันนี้จะไม่มีใครพลาดนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู รายงานตอนกลางวันกันว่าเราจะพลาดใครไปบ้างดีไหมเพราะฉะนั้นไปกันเลยไปมาเรียบร้อยวันนี้ก็พลาดไป1คนนะดิโอ้โหแบบเหลียวมาดูไม่ทันคือเหลียวมาอีกทีคือจะหมดเวลาแล้วแล้วก็วันนี้ก็จัดไป2ศพด้วยกันนะเล็กๆน้อยๆก็พอนะวันนี้ก็มาแซงการตายกันนะครับของบุคคลสำคัญท่านนี้ ใช่ไหมยาฉีดเรียบร้อยเตรียม กับลอนดี้เรียบร้อยไอ้ <laughs> มันชื่อลอนดี้วะเฮ้ยลืมเฉยเลยลูนี่ ใช่ลอนดี้เฉยอะไร <laughs> มาดูคราวนี้แหละ ตายยัง จับชีพจรครับปึ๊บนี่ได้ยินเสียงหัวใจชัดแจ๋วโอเค เรียบร้อยเขาตายแล้วคนนี้ ส่งได้ มาเดี๋ยวเราเอาศพคนนี้ไปทิ้งก่อน แล้วก็ เอ้ายังไม่ได้จดเลยเนี่ย
This supports my hypothesis.
โอเคห ยิบศพมา แล้วก็เอาไปใส่ไว้น่าจะเป็นเตาเผานะฮะ เดี๋ยวเรามาดู คนคนนี้กันเฮ้ย ไม่ใช่ไอ้แก่นั่นนี่หว่าไอ้แก่นั้นมาตอนไหนอะ โถเอ้ยเพราะฉะนั้น นายอะต้องโดนแล้วล่ะนะ ไม่ใช่ว่าคือ <laughs> กลายเป็นว่าเป็น ไอ้นี่ตายปุ๊บ game over นะไอ้แก่คือตายด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่เอานะ โอ้โหคนละสีผิวคนละทรงผมเลย ต้องมาขึ้นเตียงอยู่แล้วนาย ได้เวลาแล้วนะ เลื่อยคราวที่แล้วเราจัดล่างขึ้นบนใช่ไหมมาตรงกลางบ้างอะคราวเนี้ย เฮ้ย หวาดเสียวนะบอกเลยว่าโดนอย่างนี้ทั้งเป็นมันไม่สนุกเลยโอ้โห ยังไง เอ้าเมื่อกี้กดไม่โดนได้ไงเป็นไปได้ด้วยเหรอ นะครับจังหวะนี้เหลืออีก2ทีโอ้โหเราพลาดไปได้ยังไง1ครั้งเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยมีความคืบหน้าของการวิจัย
As expected.
อุ้ยโอ้โห ขาลอยเลยหายไปไหนข้างหนึ่งอะ เฮ้ย <laughs> หายไปจริงฮะของจริงโอ้โหลงไปเลยแก เรามาจัดศพต่อโอเคงานเยอะเหลือเกินไอหมอนี่เป็นอย่างกับแบ็คแมนนอนวันละ3ชั่วโมงโธ่ มาคุณผู้ชมรายงานประจำวันก็เรียกว่ามีความคืบหน้าขึ้นมานะครับตอนนี้เป็น35แล้วแล้วก็รายงานหลักก็ขึ้นเป็น 5/20 แล้วด้วยนะแต่ว่าปรากฏว่าวันนี้เนี่ยแจ็คก็ยังไม่ได้ถูกประหารสักทีนะฮะก็เลยหลุดรอดออกไปได้ไม่รู้ว่าจะไปประหารอีกกี่วันกันแน่ ถึงจะถึงวันถึงจะถึงคิวของแจ็คโอเคเราเตรียมยาไว้แล้วเมื่อคืนนะวันนี้ก็เอามาใส่ไปซะให้เรียบร้อยไม่ยากไม่ยาก แต่วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะพลาดหรือเปล่าไงโอ้ยยาโหเอาไว้ดิฟซะเพียบเลยนะพร้อมดิฟจัดวันนี้ ไปปรุงยาต่อเลยหมองานมันยุ่ง แล้วก็2โต๊ะนี้ยังปลดไม่ได้นะโอเค ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเหมือนจะอีกยาวไกลเลยอะมีอะไรให้อัปเดตเยอะมากแต่ปัญหาคือยังไม่ได้อัพสักทีนั่นน่ะสิ ไม่รู้ทำไมฮะ วันนี้คนที่มาประหารก็ยังไม่ใช่แจ็คแฮะ โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวแจ็คเนี่ย ไม่รู้ฮะอีกกี่วันอาจจะแบบ final เลยเหรอไม่รู้แฮะเฮ้ยเร็วหมอรีบเดินดิ <laughs> มันจะออกไปแล้วไอ้หมอ เร็ว จึกเข้าไปเรียบร้อย โอเควันนี้เกือบลืมแน่แต่ไม่ลืมฮะ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วก็มาผสมยาต่อ นี่มันโรงงานนรกหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหพลาดโอ้โหพลาดไป <laughs> พลาดไปคนนึงมัวแต่ไปฉีดยาให้นักโทษอยู่ดิโห แล้วคนมาแบบกันแบบยับยับเลยอะ แบ่งไปดิฟพงดิฟผิวบ้างก็ได้นะ เรียกว่าปั่นยาไม่ทันแล้วตอนนี้ อดทนไว้นะ อดทนไว้ อย่าพึ่ง ไปซะแล้วไม่ทัน <laughs> โถ่เอ้ย ซาร่าโอ้ หมดวันด้วยครับยาก็ไม่ทันก็จะครับไว้อีกสักกระปุกหนึ่งไม่เป็นไรจบวันไปวันนี้ มาดูกันครับวันนี้ก็เรียกว่าช่วยชีวิตไปทั้งหมด14นะครับแล้วก็บอกว่าแตกไป3แล้วก็พลาดไป2อะดิ ยาก็ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือแต่โทรศัพท์ซะ แต่ขอโทรก่อนเลยแล้วกันแล้วก็มาจดรายงาน แล้วก็ยกศพไปทิ้งนะครับวันนี้ได้เพิ่มมา4ศพถือว่า ก็มีพอใช้อ่ะไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
With precision and urgency.
มาเพอร์ซี่วันนี้จายจะท่องกรอะไรให้เราฟังหรือเปล่า มาชมเลยดิ หรือว่าจะเอายาอีกนะ ตัวทดลองกรีดร้องแล้วก็พูดด้วยคำเข้าใจยากเป็นเวลาติดกัน2วันแล้ว นะครับบางทีอาจจะ ต้องจบแล้วล่ะนะตัวทดลองนี้โอเค อะไรอ่ะคือเขาพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> พอแล้ว เทพเจ้าโบราณจะเข้ามา แต่ว่าหรือจะใช้หรือว่ามัน เป็นเทพเจ้าแก่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ให้มันมาแล้วกันโอเค แค่นี้ โอ้โหแล้วเก็บเพอร์ซี่ โอ้ยให้ยาไปแล้ว3รอบเลยเหรอคือหลอนจัดเลยตอนนี้โอเค ก็ทำกิจวัตรต่อไปวันก็ใกล้จะหมดเลย เราลองอัดยาเพอร์ซี่เพิ่มอีกดีไหม ยังไงดีแต่คือในตามเนื้อเรื่องก็คือ ไม่ได้บอกว่าจะให้เพิ่มแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเราให้เพิ่มเองอะได้ปะ อัดยาเข้าไป มันหลอดไง เดี๋ยวลองสักพรุ่งนี้แล้วกันนะถ้าแบบว่า ต่อต้านยาได้ก็อาจจะให้เพิ่มเข้าไปอีก ต้องลองว่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อน เผื่อว่าถ้าใครอาจจะเล่นแบบรอบ2รอบ3อะไรเงี้ยก็เป็นได้นะครับ เฮ้ยหรือว่าไอ้เก้าอี้เตียงอะไรอย่างนั้นที่ต้องอัปเดตมันต้องเล่นรอบ2รอบ3วะ แต่ว่าเราคงไม่เล่นหลายรอบขนาดนั้น <laughs> มันต้องว่างขนาดไหนถึงจะมาเล่นนั่งเล่นเกมนี้มาฆ่าคนเล่นแล้วก็มายืนดูมันโหลดแล้วก็ทำลูปไปเรื่อยๆเนี่ยนะ เกมนี้ปะ เราแค่ติดตามเอา เนื้อเรื่องแล้ว เขาจะพาเราไปไหนแค่นั้นพอนะพูดติดอ่างเฉย <laughs> ไป เฮ้ยเหลืออีกศพหนึ่งทันวะเนี่ย ไปน่าจะไม่ทันแล้วอ่ะดีลาแล้วเกินไอ้หมอ เข็นเข้าเข็นออกไม่ทัน หมดวันพอดีโอเค ได้ แต่ว่าถ้าเรามาคว้าศพทันแล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะต่ออยู่นะ วิ่งไป ทันวะ ทันวะสิ้นปีพอดีทันวะ นะเดือนต่อไปมกกันละ <laughs> อะไรเนี่ยมุกอะไรรายงานประจำวันนี้นะครับก็รายงานย่อยเพิ่มมาเป็น39ต่อ100แล้วนะก็ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะเฟกกันตายก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เก็บยาใส่ตู้หลังจากที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อครั้งที่แล้ว
No time for breaks.
ก็จะได้หยิบไปใช้ได้เลยนะ ใช่ไหมแม่ชี เร็วดิลิฟต์มันช้าแล้วเกิน <laughs> ลิฟต์มัน ช้าไม่ทันใจอะไรก็ช้าไปซะทุกอย่าง
Faster than a heartbeat.
เอาหลอนแล้วเองอ่ะอ๋อสูบบุหรี่ นึกว่าทำอะไรที่แท้ก็แบบเอาเขี่ยขี้เถ้านิดนึง ก็นึกว่าอยู่ๆก็มาเรียกนกเรียกกาไม่ใช่ แค่ปัดขี้เถ้าเฉยๆอะไรเราก็คิดไปไกลอะดิโอ้มีคนมาอีกแล้วดิแม่จี ช่วยชีวิตเขา ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราก็ไม่รีบไม่ร้อนอะไรเท่าไหร่ คือยายังเหลือเยอะอยู่อะในสต็อกอะ เดี๋ยวตั้ง4หลอดเนี่ยมาคุณผู้ชมวันนี้จบวันไปด้วยประหารไป2นะครับแล้วก็ช่วยไป13แล้วก็ไม่พลาดใครเลยถือว่ายอดเยี่ยม นะส่วนวันนี้คนที่โดนประหารก็ยังไม่ใช่แจ็คอยู่ดีวะหรือว่าแจ็คอาจจะต้องไปประหารใน cutscene หรือเปล่าใน gameplay อาจจะไม่มี อาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเคไม่ตายหรอก fake นะฮะข้ามไป Cutscene พอดีว่ะ ยินดีต้อนรับนะดรวิลเลียมผมเพิ่งจะอ่าน ไอ การยับยั้งอะดรีนาลีนด้วยยาตัวที่2ของคุณอ่ะมันช่างแบบโลกสวยจริงๆ <laughs> ไปว่าเขาโลกสวยเฉย ดูเหมือนว่าบางทีมันอาจจะช่วยแก้ไขปัญหาบางอย่างของฉันได้ด้วยนะเนี่ย ช่างยอดเยี่ยมจริงเลย คุณหมอไคเดเมนคุณนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลย คุณเรียกผมว่าโอลิเวอร์ก็ได้นะ โอเคโอลิเวอร์มาตรงนี้สิ ผมจะให้ดูว่าผมทำงานอะไร มา เฮ้ย จริงเหรอ พาไปดูว่าทำงานอะไรเนี่ย <laughs> What เป็นผู้ช่วยคนใหม่เลยเหรอ ผมเชื่อเลยนะว่าคุณจะต้องช่วยผมได้เยอะแน่นอนจาก รายบทความที่ผมอ่านนะ คุณเห็นไหม สารตัวใหม่เนี่ยมันช่วยเพิ่มการเยียวยานะ แล้วก็ลดความเจ็บปวด แล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัตราการเผาผลาญเนี่ยมันมากขึ้น อัตราการเผาผลาญไขมันเหรอ เผาผลาญอะไรวะ <laughs> เผาผลาญอะไรไม่รู้ แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงด้วย ยังไงฮะ ไปดูดิ ให้ดูคนไหน เพอร์ซี่หรือคนที่มาใหม่ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน เฮ้ย จึกเข้าไป อะไรอะ ใช้ยาหรือใช้มีด อย่างที่คุณเห็นสารประกอบพวกนี้มัน มีผลข้างเคียงที่ตามมาด้วยความบ้าคลั่งนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าผู้ ตัวทดลองส่วนมากเนี่ยก็จะไม่รอดนะครับ แต่ว่ามีอยู่ คนแรกเลยนะครับที่ดันรอดมาก็คือเพอร์ซี่ หมายถึงเพอร์ซี่เหรอ จำไว้นะ ผมต้องการ รายงานของคุณ อ้าว แล้วเราเอามีดไปแทงเขาเหรอ 2-3 ชั่วโมง โอเค น่าจะปลอดภัยละ ปลอดภัยจากอะไรอะ เอ้า <laughs> วัด โอ้โห กลายเป็นชิ้นเลย การยับยั้งความเจ็บปวดควรจะ มาคู่กับการรักษาดูเหมือนมันจะมากเกินไปหรือเปล่านะ ศัพท์การแพทย์หรือเปล่า เยอะจัดตอนนี้ ทำไมกัน ทำไม เอานะไม่เป็นไรนะ ชิวๆดิ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มีกระดูกด้วยเหรอ เห็นแวบๆ เนี่ย กระดูกเท้าเปล่า เงียบๆหน่อยสิ ฉันรู้นะว่ามันยากสำหรับครั้งเนี้ยนะ สงสัยต้องพักผ่อนสักหน่อย มันคือคุณเป็นคุณนั่นแหละ คุณที่ทำให้ผมต้องทำแบบนี้ ใช่แล้วไอ้ลูกชาย เป็นความผิดฉันเอง แต่ว่าเป็นความผิดของฉันทั้งหมดนั่นแหละ แต่ฉันสอนให้หลุดออกจากความไร้เดียงสายังไงล่ะ <laughs> นายนะจะต้องขอบคุณฉันนะ แล้วก็ฉันนะก็ต้องขอบคุณนายด้วยเหมือนกันนะ ถ้าฉันทดสอบอันนี้ตามลำพังเนี่ยมันคงไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เฮ้ยเหลือแต่กระดูกเลยอะทำไมอะโอลิเวอร์ฉันต้องการให้นายช่วยนะ อะไรที่ฉันทำเนี่ยมันกำลังจะพังลงแต่ว่า ฉันทำมันคนเดียวไม่ได้ โอเค ฉันไม่สามารถเปลี่ยนโลกนี้โดยลำพังได้ ฉันจะรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะ แล้วก็นายก็แค่ทำตามคำสั่งของฉันเท่านั้นเอง นายจะเปลี่ยนฉันไหม เปลี่ยนโลกไหม มาช่วยฉันเปลี่ยนโลก ขอบคุณในลูกชาย มาช่วยฉันเปลี่ยนโลกกันเถอะ เฮ้ย โอลิเวอร์ที่แหลกสลายว่ะ <laughs> คนรับติดโอลิเวอร์ achievement ปลดล็อก หยิบมาแล้วก็เอาไปใส่นู่น เฮ้ย เก็บยาแล้วเหรอ เก็บได้เร็วจัด โอเค เอายาไปใส่ไว้ เอ้า แล้วก็ยังมีนักโทษอยู่เหรอ เนี่ยยังมีอยู่ฮะ เอ้า ไม่ใช่ว่าโดนฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้วเหรอ ยังเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันขั้นต่อไปของเขากันเลยดีกว่านะครับ มาดูว่า วันนี้ เขาจะโดนแบบยังไง โอ้โห บาดเสียวเหลือเกิน <laughs> จังหวะนี้ โอ้โห แล้วโดนจุดนั้นด้วยนะ จุดที่แบบว่าโหดโหดจัดๆเลยอะมาให้ซองถึงเวลาของแกแล้ว ที่จะต้องโดนสิ่งนี้ แกต้องโดนสิ่งนี้
With precision and urgency.
เลื่อย แล้วก็นี่เลย มือ ไป ดีนะไม่มีหัว <laughs> เอา พลาดไปครั้งแรกแต่ไม่เป็นไร มือ นี่คือตรงมือยังไงล่ะ ไม่ใช่ตรงไอ้นั่นนะ ถึงมันจะเหมือนกับว่าจะเป็นตรงไอ้นั่นก็ตาม โห ไม่อยากคิดสภาพถ้าเป็นคอเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> ถ้าเป็นคอนี่คงจะเสียวยิ่งกว่านี้
No time for breaks.
แต่ชิ้นส่วนมันหายไปไหนวะ เพอร์ซี่ในกินเข้าไปหรือเปล่า แต่เพอร์ซี่ไม่มีกระเพาะนี่หว่า ไม่น่าใช่เพอร์ซี่ เราเนี่ยแหละกินเข้าไป เรานี่ซอยจุเข้าไปใช่ไหม เลอะปากเลยดิ ดูปากแดงเลย เราซอยจุเข้าไปแน่นอน มาครับจบวันแล้วก็มีความคืบหน้าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น 40 ส่วน 100 แล้ว แล้วก็รายงานหลักก็จะเป็น 6 ตัวต่อ 20 นะครับ <laughs> แล้วก็อันสุดท้ายนี่เพิ่มเข้ามาทันที โอ้โห หลังจากไม่ได้คืบหน้ามานานนะคุณผู้ชม ยังไงก็ตามนะ ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ละกัน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครติดตามซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน บาย